เปิดผลงานโบเมลดาจากหน้าเดิมสู่ หน้าเวอร์ชั่นปัจจุบัน ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ต้องเป็นเธอคนนี้จริงๆสำหรับนางเอกสาวสวยพราวเสน่ห์ โบเมลดาที่ยุคนี้เป็นของเธอที่ไม่ว่าจะทำอะไรขยับตัวนิดก็เป็นกระแส และที่สำคัญเวลาสัมภาษณ์กับพี่นักข่าวก็มักจะสร้างมีมเสียงหัวเราะอยู่ตลอด ซึ่งวันนี้เลยไม่อยากให้ทุกคนพลาดจะพาไปย้อนผลงานของสาวโบ กันบ้างก่อนจะมาถึงยุคนี้เจ้าตัวผ่านมาแล้วกี่ยุคกี่สมัย โดยโบเมลดาเริ่มเข้าวงการปี 2553 เป็นศิลปินสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปคิสมีไฟจากค่ายกามิกาเซ่เพียงอายุแค่ 14 ปี ซึ่งตอนนั้นหน้าตาเจ้าตัวดูน่ารักจิ้มลิ้มสดใสวัยละอ่อน ต่อมาในปี 2556 ได้เข้าร่วมการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2013 ซึ่งเจ้าตัวได้รับตำแหน่งชนะเลิศ งานนี้ทำให้ในปี 2557 สาวโบ ถูกทาบทามจากช่อง 7 ให้สัญญา ซึ่งเธอก็ตกลงเซ็นสัญญา เป็นนักแสดงอยู่ภายใต้สังกัดช่อง 7 เริ่มแสดงละครเรื่องแรกในบทบาทนางเอกละครโทรทัศน์คือเรื่องยายกัญญารับบทหอมน้ำประกบคู่ใหม่ ภัทรเดช ด้วยฝีมือการแสดงที่เก่งเข้าถึงบทบาทได้ดีทำให้ในปี 2558 เจ้าตัวได้มีผลงานแสดงละครอีกครั้งกับบทบาทนางเอกเรื่องคาดเชือกรับบทละเมียนประกบคู่มิกทองระยา ซึ่งเรื่องนี้เธอก็ทำผลงานได้ดีกระแสเรตติ้งดีทำให้ผู้จัดละครต่างมาขายขนมจีบเธอทำให้โบ มีผลงานละครออกมาต่อเนื่องไม่ว่าละครเรื่องโนราที่รับบทโนรา หงเหนือมังกรรับบท ใกล้รุ่งธรรมกุล คุณชายไก่โต้งอ รับบทจิรภาอริศัตรูพินาศเจี๊ยบ สกาวเดือนรับบทสอกาวเดือนไมตรี กระต่าย พัชรมนตรารับบท น้ำเพชรอัญชลี มนการบันดาลรักรับบทน้ำหนึ่ง และผลงานสุดท้ายจากทางช่อง 7 ก่อนหมดสัญญาเรื่องอินทรีแดงรับบทวาสนาเทียนประดับเวกุหลาบดำ ที่ทำเอาชาวเน็ตว้าวไม่น้อยกับบทบาทนี้ต่างออกมาชื่นชมการแสดงของเจ้าตัว นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์เรื่องแรกกับค่าย M30 ในรักไม่เป็นภาษา รับบทพอพานรอเรืออ่างนอนู และซิทคอมเรื่องอาม่าอพาร์ตเมนต์ตอนหนูเป็นสายสืบรับบทตำรวจหญิงจรัสวีศรีมหาสารการกุล ไข่ไก่ รับเชิญ เมื่อสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในเดือนพฤษภาคม เวลาทั้งหมด 6 ปีที่เธออยู่สังกัดช่อง 7 และได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระก่อนเข้าเซ็นสัญญา เป็นนักแสดงภายใต้สังกัดช่อง 3 โดย 2564 มีผลงานละครโทรทัศน์เรื่องแรกในฐานะนางเอกช่อง 3 คือ เรื่องมนรักหนองผักกะแยง รับบทชมพู่ประกบคู่กับพระเอกของช่องณเดชน์คูกินิยะ ซึ่งกระแสดีคนดูชื่นชมการแสดงที่เคมีเข้ากันสุดๆ ซึ่งปี 2565 เจ้าตัวได้เป็นนักแสดงรับเชิญในชื่อของตัวเองละครเรื่องซุปตา 2550 ต่อมาปี 2566 ที่เอาทำแฟนคลับว้าวไม่น้อยกับบทบาทปารินาปภาวดี รีน่า ในละครเรื่องใต้เงาตะวันประกบคู่หมากปริน ซึ่งเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะมีดราม่ากระแสไม่เปรี้ยงเรตติ้งไม่ค่อยดีแต่สาวโบก็ทำเต็มที่ที่สุด ทำให้ปี 2567 เจ้าตัวได้ลงเล่นละครที่ผู้จัดมากฝีมือแอนทองประสม อย่างละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอรับบท ตะวันฉายแสงรัก ที่กระแสเรตติ้งดีมากถึงแม้ จะมีดราม่าในช่วงท้ายที่ถูกวิจารณ์สนั่นมองเนื้อเรื่องไม่เหมาะสมโรแมนติไซชู แต่ไม่วายในปี 2568 ที่สร้างชื่อเสียงสุดๆ เป็นไวรัลหนักมากกับละครเรื่อง คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์รับบทนิทราบุญยจิรกุล จี๊ด บุญตาที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าตัวเล่นเป็นตัวเองที่สุดแถมเรตติ้งก็พุ่งทะยานขึ้นทุก EP นอกจากนี้ทางด้านภาพยนตร์ก็มีมาให้เห็นไม่ว่า จะเรื่องอโยธยามหาละลวย รับบทอสร้อยอนง รับบทอนงโยธานรงค์อนง ที่โกยรายได้ไปไม่น้อยเลยทีเดียว และกำลังจะมีอนง2อีกด้วย ทั้งนี้ยังมีภาพยนตร์สั้นเรื่องทุกวันได้ไหมรับบทฟ้าทางช่อง YouTube จีนีร็อกและอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายสาวโบก็การพากย์เสียง ในภาพยนตร์เรื่องสโนไวท์ที่รับบทสโนไวท์เวเรเชลเซกเลอร์ แต่เจ้าตัวก็ทำออกมาได้ดีจนแฟนๆดิสนีย์ชื่นชมกับเสียงที่สดใสอันไพเราะ ทั้งนี้ทางด้านเพลงเจ้าตัวก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะแต่ละเพลงที่ปล่อยมาคนร้องตามเต้นตามกันเต็มโลกออนไลน์ และยังขึ้นแท่นชาร์ตอันดับต้นๆของวงการเพลงไม่ว่าจะเพลงแฟนผมน่ารักคิว feat ลิปเธอ แนะนำให้เป็นแฟนเรา feat ไกกีจีและฝังใจ ต้องบอกเลยคำว่าโบเมลดาไม่ธรรมดาจริงๆ